เกียรติสามท่านน้อมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จซึ่งเจริญพระพุทธมนต์สามรูปตามลำดับหนึ่ง เรียนเชิญท่านนิรมานและพลโทหญิงสุวงศ์กตสถาดลน้อมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ ก็ขอประทานอนุญาตพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ทั้งนั้นเพื่อ น้อมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จ ซึ่งเป็นประธานทั้งสามให้เป็นที่เรียบร้อยจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายรวมถึงสองท่าน ถวายเจ้าพระคุณที่เจริญพระพุทธมนต์ในแถวหน้าทั้งหมดนะครับ ไทยธรรมทั้งหลายทั้งปวงครับชุดที่สองเรียนเชิญ ท่านไพศาล คุณพรินทร์นะครับน้อมถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ นี่ลืมพี่ปานไปได้ยังไง ขอประทานโทษครับพี่ไพศาลพี่ปานตาคุณพรินทร์มาด้วยกันครับขอประทานโทษครับโดน ถวายเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีวัดไตรมิตรวิทยาราม วันนี้เป็น เบญจภาคีเลยนะครับห้าสมเด็จครับ ในนามท่านผู้มีเกียรติเก้าท่านนะครับเพื่อถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์ในแถวหน้าอีกเก้ารูปนะครับพรสุขสว่าง สองเรียนเชิญท่านนพดลสุขวรรณเปี่ยมกุลวณิช สามเรียนเชิญท่านนพดลพลเสน เรียนเชิญลุกออกมาเลยนะครับ ห้าเรียนเชิญ ท่านพลเอกพอพลมณีลิน หกเรียนเชิญท่านพลเอกพลพัฒน์วรรณพัฒน์ เจ็ดเรียนเชิญท่านพลเอกบุญเลิศจันทราภาส แปดเรียนเชิญท่านสำริดสุมาลีผู้อำนวยการเขตป้องปราบและเก้าเรียนเชิญท่านสมภพไทยธีระ เสนีนะครับ ไทยธีระเสถียรขอประทานโทษครับ เก้าท่านนะครับ ท่านพรศักดิ์ท่านนพดล ท่านนพดลพลเสนท่านปลัดขจิต ท่านพลเอกบุญเลิศท่านพลเอกพลพัฒน์ ท่านพลเอกพอพล ท่านผอ.สำริดและท่านสมภพ เก้าลูกสิงห์วัด พระรับถวายเรียบร้อยแล้วเข้ามา ทั้งหลายทั้งปวงที่บำเพ็ญให้เป็นไปแต่ต้นจนถึงขณะนี้เป็นไปตามปรารภในเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีว่า ปรารภเหตุฉะนี้จึงมีดำริจะสร้างบุญ เพื่อนำสุขมาให้มวลมิตรได้ประสบร่วมกัน ครับจากนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาเมื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขออาราธนาครับ
ยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะราโย สุขี เต กาโยโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค ตาปจาย โน จัตตารโอ ธรรม วาทานติอายุวันโน สุ ยาสาเพ เต อุปัตถวาสาเพ เต โต นิ กิตา นังเก สี เส ปะทวิโภ คะเร อภิเส เก สัพพพุทธานังอา คา ปโต สมโม ตติสุนัข ตังสุมังคลังสุปปา ตังสุโห ติตังสุขโน โต พุทโธ จะสุยิ ทังสัพพกาลิสุป ทังทินังกายกรรมัง ปทังทินานิ กตวานลปันตเตปทังทิ
เจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีได้เมตตา ปรารภธรรมว่า ขออานุภาพแห่งกุศลธรรมสุจริตที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนปัจจุบันสมัย จงสำเร็จเป็นบุญญานุฤทธีต่อการอนุโมทนา ครับท่านที่เคารพครับเดี๋ยวเราจะถวายเครื่องกัปยทานแด่พระราชคณะอีกแปดรูปนะครับในชุดที่สองนะครับ สำหรับ หลวงพ่อเจ้าคุณเดชและพระสงฆ์ในชุดที่หนึ่ง แต่เราจะสรรเสริญในชุดนี้ ชุดที่สองแปดรูปจะเข้านั่งประจำที่ขอด้วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราช บดี ที่เจ้าคุณพระราชรา พระราชาคณะพระสงฆ์สมณศักดิ์จะออกจากพระอุโบสถ ไปยังสถานที่เจริญสังฆีรถเช้าบริเวณมณฑลพิธีด้านหน้าหอพระปริยัตินะครับ จากนั้นเราจะเทียบเครื่องไทยธรรมในชุดที่สอง ชุดที่สองนี้จะขอเรียนเชิญท่านพลเอกชัยพรรัตแพทย์พลเรือเอกปรีชาจางเจริญ และก็คณะลูกๆอุปกรณ์อีกหกท่านรวมเป็นแปดท่านครับ สำหรับหกท่านนั้นเตรียมตัวนะครับ ครับถือว่าเราน้อมนำเครื่องไทยธรรมเข้าเทียบนะครับ เรียนเชิญพลเอกชัยพรรัตแพทย์พลเรือเอกปรีชาจางเจริญครับสองท่าน แล้วก็อีกหกท่านลูกๆวปกของเจ้าพระคุณสมเด็จพ่อครับ นำถวาย ท่านทั้งหลายครับ วันนี้ เรามาได้บุญ เป็นบุญเต็มที่เป็นบารมีเต็มทางบุญฟังพระเจริญพระพุทธมนต์กุศลยิ่ง บุญทำจริงมหาบุญหนุนรักษา บุญครองพระอารามสิบสองปีที่นำพา บุญชีวายอดกุศลผลชื่นใจ ทุกท่าน แล้วก็ เต็มใจในการกระทำพิธีเสร็จพิธีแล้วเราชื่นใจเป็นสุขใจโดยทั่วกันนะครับ ครับทุกท่านเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวให้เทียบเครื่องไทยธรรมเสร็จก่อนเดี๋ยวนะครับเครื่องไทยธรรมยังเทียบไม่เสร็จนะฮะสักครู่ครับสักครู่ เครื่องไทยธรรมเทียบเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงพร้อมกันถวาย สักครู่นะครับ จัดระเบียบเครื่องไทยธรรมให้พร้อมก่อนนะครับ ไม่ให้ตกหล่นหรือว่าขาดเหลือขาดได้แต่อย่าให้ขาดเหลือได้แต่อย่าอย่าขาด เรียกว่าอย่าให้ตกหล่น ครับพร้อมแล้วครับเรียนเชิญทุกท่านถวายพร้อมกันเลยครับ เมื่อถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คณะศิษย์นั้นๆมาถอนเครื่องไทยธรรมกลับไปด้วยนะครับ คณะศิษย์เข้ามาถอนเครื่องไทยธรรมเลยครับ ศิษย์วัดต่างๆนะครับศิษย์ในพระเดชพระคุณที่เดินทางมาสนองงาน ครับและขอกราบอาราธนาในพระอารามนี้นะครับ และก็คณะลูกๆอุปกรณ์ ร่วมใจกับพ่อเจ้าคุณสมเด็จ ร่วมด้วยช่วยกัน ถวายจากหันเช้านะครับ ซึ่งในขณะนี้ จากหันเช้านั้น คณะเจ้าภาพ ประกอบด้วยบรรดาลูกๆและคณะศรัทธาประชาชน น้อมนำภัตตาหารหวานคาวมาถวาย วันนี้ครบสิบสองปี ครองพระอารามครบ สิบสอง ปีในหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ เป็น สิบสอง ปีฟ้าเปิดประเสริฐศักดิ์ สิบสอง ปีบุญประจักษ์บุญศักดิ์พ้นโศกพ้นโรคภัย และ สิบสอง ปีบุญยิ่งใหญ่ได้รับประทานอาหารเช้าพร้อมกันนะครับ ขอทุกท่านประสบสุขสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันเสมอสมัย นิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยประสงค์สัพกุศลใดขอให้สมประสงค์ทุกท่านณบัดนี้เถิดครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
แต่ของว่ารามไฟตาย